เลี้ยงนาซื้อมา4กล่องใช้ดีนะขอบคุณมากเลยค่ะถ้าอัตราถูกต้องพ่นอย่างทั่วถึงเนี่ยในขณะที่ดินมีความชื้นน้ำไม่ขังนะหญ้าตายดีค่ะกล่องนี้เนี่ยเก็บทุกหญ้านาข้าวนะเกลี้ยงนาจากหวีทองค่ะตัวแรกคือสารชื่อว่าบิสพาริแบกบิสพาริแบกนะเก่งพวกใบแคบค่ะคู่ตัวไตรโคเพอร์นะใบกว้างโกกเถาเครือเก่งค่ะแถมตัวสารจับใบพรีเมียมและฮอร์โมนเร่งเขียวนะเก็บทุกหญ้าได้หมดเลยค่ะใบแคบใบกว้างโกกเถาเครือนะคุ้มๆเลยค่ะส่วนเรื่องอัตราผสมนะข้างกล่องมีบอกละเอียดเนาะชัดเจนตามนี้เลยค่ะหรือว่ากล่องนี้เนี่ย1กล่องนะคะต่อน้ำ200 ลิตรฉีดได้3ไร่นะเกลี้ยงนาตามชื่อเลยค่ะข้อสำคัญฝากไว้เลยว่าถ้ามีน้ำขังอยู่เนี่ยควรจะไขน้ำออกก่อนนะหรือไม่ก็รอให้น้ำลดก่อนค่ะเพราะยาฆ่าหญ้าเนี่ยทุกตัวเลยค่ะไม่ควรพ่นในขณะที่น้ำขังนะไม่ควรค่ะขอแก้อัตราถูกต้องพ่นอย่างทั่วถึงดินชื้นนะหญ้าตายดีนะ1กล่อง3ไร่ค่ะเกลี้ยงนาค่ะ